อิบนุลกอยยิม รอฮิมาฮุลเลาะห์ กล่าวว่า สิบประการที่จะทำให้ได้รับความรักจากอัลลอฮฺคือ หนึ่ง การอ่านอัลกุรอานโดยตรึกตรองถึงความหมาย สอง พยายามปฏิบัติสิ่งที่เป็นซุนนะห์ที่ศาสนาส่งเสริมให้ปฏิบัติเพื่อใกล้ชิดกับพระองค์ สาม รำลึกถึงพระองค์อย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการรำลึกด้วยลิ้น หัวใจ หรือร่างกาย สี่ เลือกปฏิบัติในสิ่งที่อัลเลาะห์รักมากกว่าผลประโยชน์ของตัวเอง ห้า ทำให้หัวใจครุ่นคิดถึงพระนามของอัลเลาะห์และคุณลักษณะของพระองค์ หก พิจารณาอย่างถี่ถ้วนถึงความดีงามและความโปรดปรานของพระองค์ เจ็ด ทำให้หัวใจนอบน้อมยอมจำนนต่อพระองค์ แปด ปลีกตัวเพื่อขออภัยโทษและสำนึกผิดกลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์ เก้า อยู่ร่วมกับคนดีๆ ผู้ที่เป็นที่รัก ผู้ที่มีความสัตย์จริงต่อพระองค์ สิบ ออกห่างจากทุกสิ่งที่จะทำให้หัวใจเหินห่างจากอัลเลาะห์ เนื้อหาบทความบันทึกฮัก ขออัลเลาะห์ให้เราทุกคนได้เป็นที่รักของพระองค์ด้วยเถิด อามีน